สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง MUK channel ก็จะมารีวิวดอกตะปูคอนกรีตอเนกประสงค์กันนะครับ ครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของดอกตะปูคอนกรีตนะครับที่ปกติก็จะเป็นดอกตะปูคอนกรีตที่ใช้สำหรับยิงกับปืนลมนะครับแต่วันนี้เราจะใช้ค้อนตอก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 เข้าไปเลยนะครับ ก็คือดอกที่ใช้กับปืนลมนั่นแหละครับแต่ว่าเราแกะออกมาใช้ค้อนตอกตะปูลงไปแทนนะครับแต่ไม่เหมาะกับตอกใส่ C-Pack นะครับเพราะว่า ไม่ได้แน่นอนครับเพื่อนๆแข็งมากนะครับคอนกรีตประเภทพวกเป็นพื้นคอนกรีตนะครับเทพวก C-Pack นะครับ ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเสียดอกเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้างอแล้วจะดัดมากลับมาคืนมาไม่ได้นะครับดอกประเภทนี้นะครับ
โอ้ยหมองเหลี่ยมมันเออ
ครับวันนั้นก็ทดลองต่อกันอยู่ไป 2-3 ดอกนะครับแต่ก็ไม่ผ่านนะครับตัวนี้พื้นเป็นคอนกรีต C-Pack นะครับที่เท ไว้ประมาณ1ปีแล้วนะครับ ก็ช่างก็ตอกต่อเข้าไปนะครับแต่ก็งอเหมือนเดิมนะครับ
เจาะเจาะ
แต่ถ้าเป็นพวกผนังนะครับผนังเบาอิฐมวลเบาหรือว่าอิฐบล็อกนะครับอิฐแดงอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยครับผ่านเหล็กเข้าไปเลยครับต่อเข้าไปรัวๆได้เลยครับ สำหรับดอกคอนกรีตอเนกประสงค์จำพวกนี้นะครับก็ช่วยให้งานที่ ใช้เหล็กหรือไม้นะครับยึดติดกับผนังปูนนี่ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเยี่ยมจริงๆนะครับเพื่อน เพื่อนๆก็หาซื้อดอกประเภทนี้ได้ตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ